Organization Resilience นะคะ ทุกท่านก็ทราบว่ามันเป็นความสามารถในการปรับตัวนะคะก็คือเมื่อเราเจออุปสรรคหรือว่าเจออะไรที่ผ่านเข้ามาแล้วทำให้องค์กรเราไม่เหมือนเดิมเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องปรับตัวกลับมาลุกให้เร็วนะคะสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเป็นความจำเป็น เวลาที่เราเจอ resilience ก็คือเราจะต้องไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมนะคะบางทีเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราเคยทำประสบความสำเร็จมาแต่พอมันมีสิ่งที่เข้ามากระทบเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าความสามารถนั้นเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้เหมือนเดิมหรือสิ่งที่เราเคยคิดว่าดีแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิมนะคะคราวนี้ถามว่ามันจะกระทบยังไงกับองค์กรกับ HR นะคะ มันก็เหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกนะคะองค์กรกับ HR ก็คล้ายกันเลยคือเราเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเราต้องทำตัวให้เป็นแบบนั้นให้ได้หมายถึงว่าเวลาที่เราถูกอะไรที่เข้ามากระทบมากๆเนี่ยนะคะเราต้องมีศูนย์ถ่วงที่ดีตุ๊กตาล้มลุกจะมีศูนย์ถ่วงที่ดีเปรียบเหมือนกับว่าองค์กรเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีระบบการทำงานที่แข็งแรงนะคะที่เข้มแข็งมี mindset ของคนในองค์กรมีคนที่รักองค์กรนะคะเป็นพื้นฐาน แล้วก็พอเราเจออุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าองค์กรก็ต้องมีอีกความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถในการปรับตัวนะคะเหมือนเราเป็นตุ๊กตาล้มลุกเนาะเวลาที่มีคน ดีดเราเนี่ยให้ล้มลงไปนะคะถ้าเรามีศูนย์ถ่วงที่ดีแล้วเราปรับตัวเก่งตุ๊กตาตัวนั้นก็จะสามารถที่จะกลับขึ้นมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะโดนอุปสรรคอีกสักกี่ครั้ง ไม่ว่าจะล้มอีกสักกี่ครั้งตุ๊กตาก็จะ เด้งกลับมาเหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้นะคะ เขาให้เป็น showcase นะคะ showcase ก็คือเรื่องจริงก็จะไปเล่าให้ฟังนะคะว่าในช่วงระหว่างที่ Food Passion เนี่ยเจอ disrupt นะคะก็คือเราเจอโควิดนะคะแล้วหลายท่านก็ทราบว่าธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะมากนะคะก็จะไปเล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่เราเจอพายุนะคะต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะเราพูดกันบ่อยๆว่าเฮ้ยพายุกำลังจะใกล้มาถึงบ้านเราเต็มทีแล้วนะคะเราทุกคนก็คิดว่าเราปรับตัวแล้วนะใน Food Passion นะคะแต่พอพายุมันมาถึงจริงๆเนี่ยเราก็เลยพบว่าอ๋อจริงๆแล้วไอ้ที่เราเคยคิดว่าเราปรับตัวในอดีตนั้นน่ะเรายังปรับตัวไม่พอ นะคะเราก็เลยมีวิธีการทำงานแบบใหม่นะคะมีการสร้าง mindset แบบใหม่เพราะฉะนั้นในช่วงหลังโควิดมานะคะสักประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยหลายท่านก็จะเห็นว่าเรามี Product ใหม่ออกเยอะมากนะคะซึ่งหลายๆสิ่งที่ทุกท่านได้เห็นนั้นก็มาจากวิธีการทำงานใหม่นะคะก็จะไปแชร์ให้ฟังโดยประสบการณ์จริงว่าเราใช้วิธียังไงที่จะทำให้พนักงานในองค์กรของเราเนี่ย สามารถที่จะกลับมารับมือกับ resilient นะคะ รับมือกับ disrupt แล้วก็ทำตัวเป็น resilient organization ได้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมงาน Thailand HR Day 2020 นะคะ ซึ่งรอบนี้จะเป็น Hybrid Conference นะคะ เป็นรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็แอบบอกไว้นิดนึงว่านอกจากความรู้ดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆที่จะไปแชร์แล้วเนี่ย ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ ที่จะนำไปให้ เป็นเฉพาะสำหรับคนที่เข้าร่วม Thailand HR Day รอบนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ